การเรียนรู้มันเป็นเรื่องจำเป็นอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนค่อนข้างเร็วนั้นการมาเรียนรู้กับที่เนี่ยมันเป็นเส้นทางชัดเจนและมันจะสามารถทำให้เราเรียนรู้ได้รวดเร็ว แล้วก็นำมาใช้งานได้จริงได้อย่างรวดเร็ว ผมบุญกิจศรีสงเคราะห์นะครับทำงานบริษัทซอฟต์แวร์เฮาส์ครับผมจริงๆในสายงานของไอทีปัจจุบันเนี่ยครับเทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วงั้นถามว่าเก่งมันคงไม่มียั่งยืนยาวงั้นการอบรมครับมันก็คือคือการเพิ่มทักษะให้เราพร้อมจะทำงานในยุคต่อๆไปของการทำงานอยู่แล้วครับผมว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องมากครับเพราะว่าในการเรียนรู้จริงๆแล้วครับมันต้องมีการเรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงการนำไปใช้งานจริงได้งั้นการเรียนมันไม่สามารถจะเรียนโดดข้ามขั้นตอนได้มันต้องต้องเรียนเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็บางคนอาจจะคิดว่าว่าสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้แต่ว่าการเรียนรู้ที่ไม่มีไม่มีผ่านไม่มีไกด์ชัดเจนนะครับมันก็จะทำให้การเรียนรู้ของเราใช้เวลาเยอะงั้นการมาเรียนรู้กับที่เนี่ยมันเป็นเส้นทางชัดเจนและมันจะสามารถทำให้เราเรียนรู้ได้รวดเร็วแล้วก็นำมาใช้งานได้จริงได้อย่างรวดเร็วครับก็มีทั้งเรื่องสถานที่แล้วก็วิทยากรผู้อบรมด้วยนะครับคือเนื่องจากว่าหลักสูตรนี้เองเนี่ยเป็นหลักสูตรที่เหมือนปูพื้นฐานที่จะเราให้ไปต่อยอดได้นั้นในการเรียนการเรียนที่ onsite ที่นี่เองเนี่ยหนึ่งคือวิทยากรเนี่ยก็มีความพร้อมนะความรู้และประสบการณ์ที่จะสอนนะครับรวมสามารถจะสอนพื้นฐานแล้วก็แนะนำการไปใช้งานจริงได้นะครับว่าเบื้องต้นสามารถ apply เรื่องอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็สถานที่เองอบรมเองเนี่ยทั้งห้องเรียนเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็เรียกว่าพร้อมมากๆในการเรียนรู้ครับผมผมว่าสำหรับท่านที่อยากจะอบรมที่นี่ครับหลักสูตรแล้วผมว่าเป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างใช้งานได้จริงนะครับเหมาะสมกับยุคช่วงสมัยนั้นคิดว่าใครที่อยากจะต่อยอดทักษะนำไปใช้งานขยายตลาดอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าควรจะมาเรียนรู้ที่นี่เป็นเรื่องที่ดีมากครับก็สุดท้ายเนี่ยครับผมว่าผมต้องขอขอบคุณกรมพัฒนาฝีมือแรงงานสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยนะครับแล้วก็มูลนิธิเพื่อการพัฒนาดิจิทัลครับที่ได้ให้โอกาสผมมาฝึกอบรมหลักสูตร Upskill ทางด้านดิจิทัลแล้วก็ขอให้มีการจัดฝึกอบรมทางด้านนี้ครับมีมาเรื่อยๆนะครับต้องขอขอบคุณมากครับผม